Samsung Galaxy S ยี่สิบหก จะแรงสะใจกว่าเดิม แต่แรมที่เร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คุ้มจริงหรือ เตรียมตัวพบกับความเร็วที่เหนือกว่าใน Samsung Galaxy S ยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึง แต่ความเร็วที่เพิ่มขึ้นนี้จะทำให้ประสบการณ์การใช้งานของคุณเปลี่ยนไปมากแค่ไหนกัน มาเจาะลึกรายละเอียดไปพร้อมๆกันครับ มีข่าวลือหนาหูว่า Samsung Galaxy S ยี่สิบหก ที่กำลังพัฒนาอยู่นั้นจะมาพร้อมกับแรมที่เร็วกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ข่าวนี้มาจาก Ice Universe นักปล่อยข่าวหลุดชื่อดัง ซึ่งระบุว่า Galaxy S ยี่สิบหก จะใช้แรมแบบ LPDDR5X ที่มีความเร็วในการรับส่งข้อมูลสูงถึง สิบเจ็ด Gbps นี่คือจุดที่น่าสนใจ ความเร็วนี้เร็วกว่าแรมใน Galaxy S ยี่สิบห้า ที่มีความเร็ว เก้า หก Gbps อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ฟังดูเหมือนจะไม่เยอะ แต่จริงๆ แล้วมันจะส่งผลต่อการใช้งานจริงมากน้อยแค่ไหน นอกจากความเร็วที่เพิ่มขึ้นแล้วคาดว่า Samsung Galaxy S ยี่สิบหก Series จะยังคงมาพร้อมกับแรมขนาด สิบสอง จี บี เหมือนกับรุ่นก่อนๆ ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานสำหรับสมาร์ทโฟนระดับเรือธงในปัจจุบัน แต่ตรงนี้แหละที่อาจจะทำให้หลายคนตั้งคำถาม การเพิ่มความเร็วแรมเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ จะคุ้มค่ากว่าการเพิ่มขนาดแรมให้มากขึ้นหรือไม่ ย้อนกลับไปดูเทคโนโลยีแรมของ Samsung กันสักหน่อยครับ Samsung เริ่มใช้แรมแบบ LPDDR5X ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง โดยมีความเร็วเริ่มต้นที่ แปด ห้า Gbps และพัฒนามาเป็น เก้า หก Gbps ในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งผลิตด้วยเทคโนโลยี สิบสอง เอ็น เอ็ม ที่ล้ำสมัย และแน่นอนว่า Samsung ยังคงพัฒนาเทคโนโลยีแรมของตัวเองอย่างต่อเนื่อง แต่เดี๋ยวก่อนสิ่งที่น่าจับตามองยิ่งกว่าคืออะไร มีข่าวลือว่า Samsung อาจจะหันมาใช้แรมที่ผลิตเอง in-house ใน Galaxy S ยี่สิบหก Series ซึ่งถ้าเป็นจริงจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ และอาจจะทำให้ Samsung สามารถควบคุมคุณภาพและประสิทธิภาพของแรมได้ดียิ่งขึ้น คำถามสำคัญ คุณคิดว่าการที่ Samsung เพิ่มความเร็วแรมเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ใน Galaxy S ยี่สิบหก นั้นคุ้มค่าหรือไม่ หรือคุณอยากให้ Samsung เน้นไปที่การเพิ่มขนาดแรมให้มากขึ้น หรืออาจจะพัฒนาเทคโนโลยีแรมที่ผลิตเองให้มีประสิทธิภาพที่เหนือกว่าคู่แข่งไปเลย มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ เพราะความคิดเห็นของคุณมีค่าและอาจจะเป็นแนวทางให้ Samsung ในอนาคตก็ได้ แหล่งข่าว gsmarena เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส เอ็ม ดอท คอม สแลช แซมสเกิร์ก ซี สอง หก อิสติงฟรามันเดอร์สขีดนิวขีดเจ็ดศูนย์สองหกห้า ดอท พี เอช พี วันที่เผยแพร่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำค้น ข่าว Samsung ข่าวหลุด Samsung ความเร็วแรม สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า